ทุกคนวันนี้น้องไมเซิ้ลทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่ครับลูก
รถ
วาดรถเหรอ โอ้รถเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
ไหนดูตรงไหน
ตรงนี้กับตรงนี้
ดูในโทรศัพท์เปล่า
ไปแล้ว
ดูรถดิ น้องไมเซิ้ลจ้าไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิไหนวาดยังไง <laughs> อย่างนี้เหรอ ลูกก็เลยทำตามใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ดูดิดูไหนของลูกได้ไหมดูนะ นี่ครับรถครับ เก่งนะเนี่ยลูกไหนไหนแม่เก็บแล้วปิดแล้ว ไหนนี่ดูดินี่ไง เฮ้ยจะทำอีกปะเนี่ย อ๋อโอเคบายบายกล้องให้หน่อยดิ จ้า